สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมแล้วก็ทักทายสมาชิก ของเราทุกท่านนะครับทั้งช่องทางของ YouTube หรือว่า Facebook นะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม AutoCAD แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมีเรื่องฝากประชาสัมพันธ์ เพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยหนึ่งเรื่องแล้วก็เรื่องที่จะอัปเดตกันในเรื่องของ WORK STATION ที่ค้างคากันมานานวันนี้ได้ข้อมูลอัปเดตค่อนข้างครบถ้วนแล้ว นะครับผมเดี๋ยวจะมาพูดคุยกัน จุดแรกก่อนนะครับผมในส่วนของคอร์สเรียนการเขียนแบบบ้าน2ชั้นตอนนี้จำหน่ายใน LAZADA แล้วก็ Shopee แล้วนะครับผมเป็นการเรียนแบบต่อเนื่องเลยก็คือประมาณ40กว่าตอน40กว่าวิดีโอนะครับผม ก็ถ้าไปดูใน Shopee นะครับใน Shopee จะเป็นชุดนี้นะครับ นี่นะฮะเป็นชุดนี้หลักสูตรตัวนี้นะครับเป็นการเขียนแบบบ้าน2ชั้นนะครับค่อนข้างรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะอันเนี้ย คอร์สเรียนนี้นะครับผมเคยอธิบายไปแล้ว นะครับเป็นการใช้ AutoCAD คือใช้ใครมีเวอร์ชัน2016 นะครับใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ SketchUp ตั้งแต่ 2016 ขึ้นไปก็ใช้ได้เหมือนกัน นะครับเพียงแต่ว่าในส่วนของหลักสูตรนี้มันยังไม่เหมาะกับคนที่ไม่มี basic พื้นฐานนะครับไม่ได้เรียนรู้การ ปรับแต่งแบบ basic พื้นฐานนะฮะเนื่องจากว่าในหลักสูตรนี้มันไม่ได้มีการพูดถึงการใช้งาน basic พื้นฐานแล้วมันมา จุดตรงนี้แล้วก็ จะไปที่การทำ shop นะครับแต่ก็ไม่ได้เป็น shop แบบละเอียดมาก จนยากเกินไปเป็น shop แบบที่จะเน้นให้ draft เนี่ยสามารถเขียนแบบแก้แบบแล้วก็ทำความคุ้นเคยกับแบบต่างๆเช่นแบบแปลนใช่ไหมครับแบบแปลนงาน Architect งานโครงสร้างบ้างงาน MEP งานระบบไฟฟ้าประปาแอร์อะไรประมาณนี้จะอยู่ในคอร์สเรียนนี้นะครับมี ตัวแบบงานจริงให้มีบล็อกงานให้มีอะไรต่างๆให้รวมถึง SketchUp เนี่ยในส่วนของการขึ้นโมเดล 3D เนี่ยนะครับจะเป็นการฝึก อัปเกรดนะครับอัปเกรดขึ้นมาจาก basic พื้นฐานขึ้นมานะครับแล้วก็เพื่อช่วยมองงานนะครับในชุดเรียนนี้ทั้งใน Shopee แล้วก็ Lazada นะครับเข้าไปดูได้นะครับสำหรับคอร์สเรียนนี้เนาะก็ฝากประชาสัมพันธ์เพื่อนๆน้องๆด้วยเช่นเดิมนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งซื้อเข้าไปดูวิดีโอก่อนผมมีวิดีโอในช่อง CAD Exclusive ให้ดูอยู่แล้วนะครับมีหลายตอนมากไม่ใช่มีแค่ตอนเดียวนะครับเข้าไปดูได้อันนี้จะเป็น playlist เลยเข้าไปดูได้เลยนะครับชอบค่อยสั่งนะถ้าไม่ชอบไม่ต้องสั่งนะครับเพื่อนๆน้องๆขอบคุณมากสำหรับหลายคนที่สั่งซื้อก่อนหน้านี้นะครับใน LAZADA ด้วยนะครับใน LAZADA ก็จะมีเป็นคอร์สเรียนนี้อยู่นะครับผมก็คือตัวนี้ นะครับ ประมาณนี้เนาะก็ใครที่เข้ามาในร้านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันติดคำถามก็ถามในร้านได้หรือถามผมโดยตรงก็ได้นะครับโอเคเนาะอันนี้คือเรื่องในส่วนของคอร์สเรียน ตัวนี้นะครับก็ให้ดูคร่าวๆนะครับมีการฝึกเขียนอะไรบ้างแน่นอนนะเป็นการเขียนตั้งแต่งานโครงสร้างเนี่ย งานฐานรากงานคานงานอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของงานเต็กเข้ามานะครับผมมีหลังคาด้วยนะในส่วนของการเขียนหลังคา อาจจะปวดหัววุ่นวายนิดหน่อย แต่ลองฝึกดูนะครับ ลองฝึกดูสำหรับการเขียนงานหลังคา จากนั้นก็จะไปที่ งานระบบรูปด้าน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  อันนี้เป็นเน้นการเขียนผสมผสานระหว่างการใช้ flat shot นะการใช้ flat shot แล้วก็การมองภาพนะครับผมประมาณนี้นะในส่วนของรูปด้านรูปตัด section นะครับผมแล้วก็ อันนี้มีให้นะพวกบล็อกงานพวกอะไรต่างๆมีให้แล้วก็มาที่งานระบบเลย ระบบก็จะไล่ตั้งแต่ ในส่วนของแปลนแสงสว่างชั้น 1 ชั้น 2 นะครับเต้ารับชั้น 1 ชั้น 2 แล้วก็จะมีในเรื่องของงานแอร์นะครับงานระบบพวกอะไรประมาณนี้นะครับประมาณ 40 กว่าตอนน้องๆนะครับแต่อย่างที่บอกนะ ผมก็จะเน้นย้ำเสมอว่าควรผ่าน basic พื้นฐานไปแล้วไม่งั้นมันงงมันงง นะครับ เนื่องจากว่าคนที่เขาจะเอาไปสร้างงานเนี่ยเอาไปทำ shop เนี่ยอย่างน้อยเขาเป็นโฟร์แมนมาแล้วเขาดูแบบมาแล้ว แล้วก็ ใช้งานคำสั่งพื้นฐานมาบ้างแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามหรือสั่งใน LAZADA แล้วก็ Shopee ได้นะครับผมอ่ะจุดแรกนะฮะตรงนี้จบนะ โอเค ถัดมานะครับจะมาพูดถึงการอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ก็ผมเคย ให้เพื่อนๆน้องๆนะครับ ดูในเรื่องของ รายละเอียดในช่อง คือก่อนหน้านี้ในช่อง CAD Exclusive เนี่ยจะมีการยกประเด็นในเรื่องของ Workstation ขึ้นมา ผมหาไม่เจอแล้วอ่ะไม่เป็นไร คือมีการพูดถึง Workstation แต่ละรุ่นนะครับ ในราคาที่top top นะครับ แล้วก็ไล่ระดับลงมาจนถึงไม่ถึง 30,000นะฮะไม่ถึง 30,000 เดี๋ยววันนี้ไปดูกัน ก็ตอนนี้ผมได้ข้อมูลจากทาง8บาท .com อันนี้ผมพูดชื่อเขาได้นะครับ เขาส่งข้อมูลมาให้ทางไลน์นะ ถ้ามีนะครับ ค่ายไหนเจ้าไหนอยากจะให้ ผมรีวิว จริง ๆ ไม่ได้เชิงว่าเป็นรีวิว เพราะผมยังไม่ได้เอาตัวซอฟต์แวร์ เอาไฟล์ซอฟต์แวร์ไปลง นะฮะแล้วก็หมุนดูแล้วก็เขียนงานดูว่าลื่นไหลไหมนะครับ ผมประเมินตามนะครับประสบการณ์ในการใช้คอมพิวเตอร์โดยสเปคประมาณนี้ รูปแบบประมาณนี้ แล้วก็ที่ผ่านมาใช้เป็น Workstation ตัวไหนมาบ้าง นะครับ ซึ่ง อันเนี้ยก็จะมาพูดคุยกัน ไม่ได้เป็นการรีวิวจ๋าอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ ดังนั้นบริษัทไหนที่ อยากจะให้ดูข้อมูลก็ส่งข้อมูลต่างๆมา แล้วผมก็จะดูให้ ผมก็จะอธิบายให้ น่าสนใจไหมผมก็จะพูดตรงนี้ ทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ น้องๆก็เอาไปเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจสั่งซื้อคอมพิวเตอร์ในถ้ามันอยู่ในราคาเท่ากัน ผมก็บอกเลยว่าผมก็เชียร์มาทาง Workstation อยู่แล้วนะฮะ ผมเชียร์มาทาง Workstation อยู่แล้ว เพราะถ้าคุณไม่ได้เน้นเล่นเกมอะนะครับ ผมก็ต้องเน้น Workstation ไว้อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยคุณอยากจะเล่นเกมด้วยอะไรด้วย อันนั้นก็เป็นเรื่องของคุณนะครับ ตัดสินใจน้องๆก็ลองดูอีกทีนึงแล้วกันอ่ะมาดูตัวแรก อันนี้จั่วหัวไว้นานมาแล้วนะครับ ตัว P14S เนี่ยนะฮะตัว P14S เนี่ยฮะ ราคา 20,000 อันนี้คลอดมาแล้วนะฮะราคา 28,878 บาท นี่นะฮะ Pre-order นะ 45 วัน นะฮะก็รายละเอียดตามนี้เข้าไปดูได้นะเข้าไปดูได้ที่ 8baht.com นะครับแล้วก็สอบถามเขาได้นะครับผมประมาณนี้รายละเอียดค่อนข้างน่าสนใจ นะครับที่น่าสนใจจริงๆก็คือราคา นะฮะราคาน่าสนใจมากนะครับสำหรับการเอามาทำ WORK STATION เอามาทำ WORK STATION นะโอเคนะครับผมเนี่ยฮะรายละเอียดเข้ามาดูได้ขนาดรุ่นนี้จอกระทัดรัดดีผมมองว่าโอเคแหละ จับยกไปไหนได้นะฮะประมาณนี้นะแล้วก็ รายละเอียดอื่นๆในเรื่องของการันตีในเรื่องของโน่นนี่นั่นนะครับผมน่าสนใจอันนี้สรุปแล้วนะครับราคา 28,878 บาท ถามว่าแนะนำให้ใช้ไหมแนะนำครับ แนะนำถ้าน้องๆอยากจะเอามาทำงานแนะนำนะครับส่วนใครที่ใช้งานแล้วก็เอามาแชร์ นะครับฝากใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับเพื่อเป็นแนวทาง นะฮะไม่ต้องอวย นะฮะไม่ต้องอวยแต่สำหรับผมผมมองว่าผมแนะนำให้ใช้สำหรับรุ่นนี้ในราคาเท่านี้มันไม่แพงผมเคยใช้ตัวแพงกว่านี้ นะครับซึ่ง ถามว่าโอเคไหมกับ รูปแบบคือเนื่องจากว่าตัวนั้นน่ะมันเป็นอีกแบรนด์หนึ่งเป็นอีกแบรนด์หนึ่ง นะครับซึ่งสเปคมันก็เอาจริงๆอ่ะแบรนด์ของ Lenovo เนี่ย ถ้าเทียบกับไอ้รุ่นที่ผมเคยใช้เนี่ยสเปคเท่ากันทุกอย่างเท่ากันไอ้แบรนด์ที่ผมเคยใช้มันแพงกว่า นะครับไอ้แบรนด์ที่ผมเคยใช้มันแพงกว่า ดังนั้น ก็เลยมองว่าเฮ้ย Lenovo ก็ออกเสียงเป็น Lenovo นะ Lenovo Lenovo แล้วแต่ช่างหัวมันออกเสียงอะไรก็ช่างนะครับ การันตีว่า ได้สเปคคุ้มค่ากับราคาLenovo นะครับการันตีว่า ได้สเปค ชิ้นส่วนต่างๆคุ้มค่ากับราคาอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะผมเห็นด้วยนะครับผมโอเคตัวนี้นะราคานี้นะครับจบนะ เราจะไม่มาพูดถึงตัวนี้แล้วนะ ก็คือผมเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้นานมาแล้วนะไม่ก็จะไม่กี่เดือนหรอกนะครับแต่อันนี้คือคลอดราคามาแล้วนะครับผมประมาณนี้เข้าไปดูได้ที่ 8baht.com สอบถามข้อมูลได้นะครับผม ถัดมา P15S อันนี้ก็คลอดราคาเต็มๆมานะครับน่าสนใจมากนะครับเทียบกับ ของบางยี่ห้อนะครับ อันนี้ผมพูดเลยก็คือเป็นของ Acer บางรุ่น นะครับมี ผู้จัดการหลายท่านนะ 2-3 ท่านที่ผมรู้จักนะบางท่านก็ซื้อ2เครื่องเลยของ Acer เนี่ยนะครับ นะราคาประมาณ 30,000 พอๆกัน 30,000 กว่า 35,000 36,000 37,000 39,000 อยู่ประมาณนี้แล้วแต่ออปชันฟังก์ชันนะครับเมื่อเทียบกับ Lenovo ตัวนี้ที่เป็น Workstation นะครับ คือก่อนหน้านี้ก็คือมีเขามาถามเขาถ่ายรูปมาเลยเขาให้สเปคมาผมก็เชียร์เป็นตัวนี้ผมบอกว่า เหมือนเดิมเงื่อนไขเดิมกับการสั่งซื้อไอตัว P14S ก็คือคุณจะเอาไปใช้งานด้านไหน แค่นั้นเอง ดูหนังฟังเพลงไม่ต้องไปซีเรียสครับมันมีคอมทั่วไปในตลาดอยู่แล้วคุณสามารถ จับต้องได้ นะฮะแต่ถ้าคุณจะเอามาทำในเรื่องของ WORK STATION ต้องทำใจนิดนึง ก็คือมันเน้นมาสำหรับการทำงาน นะครับเกมคุณอาจจะ ไม่ได้จวดอ่ะมันไม่จวดอ่ะจวดเป็นภาษาอีสานนะจวดเนี่ยมันประมาณว่ามันเฮ้ยมัน โอเคอ่ะนะฮะมันโอเคอ่ะมันแรงอ่ะมันได้ใจอ่ะแล้วแต่บริบทในการเอาไปใช้นะครับคำว่าจวดนะอันนี้นอกเรื่องนิดนึง นะครับมันอาจจะไม่จวดขนาดนั้นนะฮะทีนี้ในเรื่องของ รายละเอียดอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีขนาดที่ถึกทนกว่า P14S นิดหนึ่งใช้คำว่านิดหนึ่งนะไม่ถึงกับจ๋าเลยนะไม่ถึงกับจ๋ามากนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะ นะครับรายละเอียดน้องๆไปดูนะครับสรุปก็คือคลอดแล้วนะครับ 36,948 บาท ติดต่อไปได้ครับ 8baht.com ครับผมติดต่อไปได้ที่ 8baht.com นะจบนะฮะเข้าไปดูรายละเอียดก่อน อย่างที่บอกนะความคิดเห็นส่วนตัวเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจของท่านนะครับผมโอเคมาถึงตัวสุดท้าย นี่ตัวนี้ นะครับผมไอเนี่ยเป็น P15 ตัว P15 เนี่ย นะครับ อันนี้ ผม แนะนำว่าคนที่พร้อมที่จะมีกำลังทรัพย์ นะครับน่าจะใช้ตัวนี้คือจริงๆตัวนี้เปิดตัวมาก่อน ผมมีความรู้สึกว่ามันเปิดตัวมาก่อนในราคาประมาณไม่เกิน 75,000 ไม่เกิน 75,000 คือราคาเนี้ยราคาไม่เกิน 75,000 เนี่ยคือราคาคือเขาจะมีเครื่องมาให้มีทุกอย่างมาให้เป็นค่า default หมดเลยเป็นค่าเริ่มต้นหมดเลยแล้วคุณเอาไปเพิ่มโน่นนี่นั่นเอานะครับ ถึง 75,000 เนี่ย ถ้ามันมีปีกมันก็บินได้แล้วนะฮะคือมันค่อนข้างแรง กับเมื่อเทียบเมื่อ3ปีที่แล้วนะฮะอันนี้จะอยู่ประมาณ8 ถึง 9 หมื่นนะครับเพราะว่าคุณ X นะคุณ X อาจจะจำได้ผมเคยทำรีวิวให้ดูอยู่เขาสั่งบริษัทเขาสั่งมาให้ใช้งานตอนนั้นก็เรียนกับผมไป หลายคอร์สอยู่เหมือนกันนะครับคือรุ่นนั้นแหละนะครับรุ่นนั้นที่ออกมาแต่ว่าตัวนี้ที่ออกมาเนี่ยราคา มันถูกปรับลงมาขนาดปรับลงมาไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะหลายคนบอกว่าเฮ้ยผมซื้อก่อนหน้านั้นอ่ะผมเสียเปรียบไหม ไม่ใช่ลองไปไล่สเปคดู ลองไปไล่สเปคดู นะครับ ที่เขาลดราคาได้สำหรับงาน WORK STATION นะอย่าไปคิดว่าเฮ้ยซื้อก่อนเสียเปรียบไม่ มันมีการ up มันมีการไม่ใช่สิ จะพูดว่ามันมีการลดมันมีการลดสเปคลงมาเพื่อให้แข่งขันกับตลาดล่าง ตลาดล่างคือตลาดที่ต่ำลงมาไม่ได้ไปดูถูกตลาดเขานะหมายถึงว่าตลาดล่างเพื่อจะทำราคาให้ต่ำลงได้ดังนั้นสเปคมันต้องต่ำลงมาอันนี้คือเงื่อนไขทั่วไปของการขายของอยู่แล้วไม่ใช่ว่าตัวเองไปเอาสินค้าดีๆแล้วมาอัพราคาลงเลยอันนั้นก็เตรียมนะเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวได้เลยถ้าทำอย่างนั้นนะครับดังนั้นสบายใจได้นะฮะก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยอาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะที่มันตกรุ่นหรืออะไรต่างๆก็ว่ากันไปแต่ว่าถ้าคุณซื้อในราคานี้ได้สเปคเนี้ย อีก2ปีคุณมาดูมันก็ไม่ได้ทิ้งมากไม่ได้ทิ้งมากนะครับประมาณนี้เนาะคือรุ่นนี้นะฮะ P15 น่าจะสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ 50,000 55,000 59,000 อยู่ประมาณนี้นะฮะใส่ออปชั่นเต็มๆก็จะประมาณ 75,000 นะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เอามาพูดคุยกันรายละเอียดอื่นๆมันค่อนข้าง สูงสุดได้128นะครับ128ระบบการเก็บหน่วยตัวจัดเก็บข้อมูลตามนี้เลยนะครับเป็น SSD พวกอะไรต่างๆอันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วทั่วๆไปนะครับแล้วก็รายละเอียดอื่นๆที่อยู่ในนี้ เนาะผมก็ยังมองว่า ราคาไม่ถึง คือ 100,000 มีทอนเนี่ย <laughs> ไอ้ 100,000 มีทอนเนี่ยนะครับผมมองว่าน่าเล่นน่าเล่น นะครับผมสำหรับ P15 นะครับแต่ก็ต้องเช็คก่อนเนาะต้องเช็คก่อนนะเช็คไปที่ 8baht.com ได้ นะครับผม 8baht.com เขามี ซอฟต์แวร์หลายตัวนะที่ส่งเข้ามาให้ผมส่งเข้ามาให้เลย ไม่ใช่ส่งมาให้ใช้งานนะส่งเข้ามาให้ดูข้อมูลนะครับผมก็จะเอามาประชาสัมพันธ์ให้น้องๆอีกทีหนึ่งไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ของผมแต่อย่างใดนะครับแต่เนื่องจากว่าเขาอุตส่าห์ส่งข้อมูลเข้ามาผมก็มาพูดคุยให้ทุกอย่างส่งมาในไลน์นะครับผมประมาณนี้อ่ะสรุป สำหรับ Workstation เนาะตัวแรกอันนี้ข้อราคามาแล้วนะครับ 28,878 บาทนะครับในส่วนของ P14S นะใครซื้อไปแล้วใช้งานก็เอามารีวิวกันได้แต่ผมมองว่า 2D เอาอยู่ 2D เอาอยู่นะฮะอันนี้คืองานช็อป 2D นะครับกับราคานี้อันนี้ผมพูดไปก่อนหน้านั้นแล้วว่าราคาของคอมพิวเตอร์คุณก็จะต้อง ใช้งานให้มันตรงกับหน้างานของคุณไม่ใช่คุณเอาราคานี้ไปเขียนแบบทั้งสุวรรณภูมิเลยมันไม่ใช่ นะครับผมมันก็ต้องดูเป็นกรณีกรณีไปนะครับกับราคานี้นะสำหรับมือใหม่น้องๆหลายคนที่อยากจะใช้แนะนำนะครับกับราคานี้ไม่แพง ถัดมาก็จะเป็น P15S ตัวนี้นะครับ Gen 1 เนี่ย ก็ 36,000 ถ้าเทียบกับ Acer รุ่นถัดไปรุ่นทั่วๆไปไอ้ 30,000 กว่าเหมือนกันเนี่ยนะฮะ ผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้สำหรับการเอามาทำงานเอามาเขียนแบบเนาะประมาณนี้นะครับ 36,948 บาท ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะหรือเช็คข้อมูลจากกับ8บาท.com ได้ ตัวสุดท้ายนะครับผมพูดถึงตัวนี้บ่อยเพราะผมเล็งตัวนี้อยู่ <laughs> ผมเล็งตัวนี้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่า ช่วงนี้นะเข้าใจสภาพคล่องนะครับ เข้าใจสภาพคล่อง ถามว่าถ้ามันเป็นช่วงที่ เราลุยงานกันหนักๆราคาประมาณนี้มันคุ้มแหละนะครับผมไม่เกิน 80,000 บาทเนี่ยนะฮะอัพข้อมูลเสร็จสับเรียบร้อยนะไม่เกิน 80,000 บาทก็ราคาพอใช้งาน นะครับ ประมาณนี้เนาะก็ตัวนี้นะครับผมใครที่สนใจอันนี้ก็ต้องติดต่อกับทาง 8baht.com เพราะว่าตอนนี้เอาราคาออกมาแล้วไม่มีราคานะครับ คือต้องเช็คกับเขาก่อน นะครับผมประมาณนี้ 3 รุ่นนะครับผม 3 ราคา 3 ตัวเลือกสำหรับน้องๆ ผมจะแปะคลิปนี้ไว้ในช่อง CAD Exclusive นะครับ เวลาน้องๆถามสเปคคอมผมจะให้ดูตัวนี้ ผมจะให้ดูตัวนี้นะฮะดังนั้น พิมพ์เข้าไปใน ช่อง CAD Exclusive ได้นะครับผม แล้วก็หาดูข้อมูลนะครับ มาเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจน้องๆทุกคนนะครับผมโอเค ใครที่รับชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเลยกัน อย่าลืมนะครับ ชุดบ้าน 2 ชั้นนะครับ ทั้งคือใช้ AutoCAD แล้วก็ SketchUp ร่วมกันเนี่ยนะครับผมมีจำหน่ายและใน Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ใน Lazada แล้วก็ Shopee นะฮะก็ใช้ AutoCAD ตั้งแต่เวอร์ชัน2016 เป็นต้นไปนะครับผมแล้วก็ SketchUp ก็ 2016 เป็นต้นไปก็ใช้งานได้นะคือเวอร์ชันสูงก็ใช้งานได้จนถึง 22 ยังใช้เรียนได้อยู่นะครับ หน้าต่างการใช้งานเหมือนกันนะครับ หน้าต่างการใช้งานเหมือนกันนะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันในส่วนของวิดีโอตอนถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อใครที่รับชมอยู่นะครับผมขอบคุณครับ